เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณกรรมกร
มีอะไรเหรอคะ
เขาอะเช็คบิลแล้วแต่จ่ายแค่ส่วนของตัวเองส่วนของคุณอะยังไม่ได้จ่ายสักบาทเลยครับ
ทุกคนอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ด้วยนะคะ ถ้าอยากกินอะไรเดี๋ยวเราเลี้ยงเอง
กินอะไรก็ได้ช่วงนี้เราต้องประหยัดประหยัดหน่อย
พ่อค้าคะก๋วยเตี๋ยว2 ชามค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวหมูชามละ50 บาทส่วนก๋วยเตี๋ยวทะเลชามละ100 บาทแล้วแบบไหนดีครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวหมูกันแล้วกันค่ะ
ฉันเอาชามที่มัน100 บาทอะค่ะพี่
ได้เลยครับรอสักครู่นะครับ
มีสายเข้าอ่ะเดี๋ยวไปรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เออเออเออได้ได้ได้
ขอโทษครับคุณผู้หญิงครัวเราจะปิดแล้วต้องการรับอะไรเพิ่มไหมครับ
ว่าแต่ร้านคุณมีอะไรดีๆอร่อยอร่อยแล้วก็แพงๆบ้างอะ
มีครับลูกค้ามีก๋วยเตี๋ยวหูฉลามจากทะเลฟลอริดาราคาแพงมากเลยนะครับ
โหแพงใช่ไหมคะงั้นเอามาจานนึงค่ะ
ได้เลยครับ ร้านเราก็จะปิดแล้วนะครับรบกวนชำระเงินก่อนได้ไหมครับ
อืมได้ได้ได้ค่ะพี่ อืมทำไมมันปิดมือถือวะ
หรือว่าเพื่อนของคุณหนีไปแล้วครับ
อะไรกันไหนบอกว่าจะมาเลี้ยงข้าวไม่ใช่เหรอถึงก็ปิดมือถือเลยเหรอเนี่ย เออว่าแต่ทั้งหมดนี่เท่าไหร่เหรอคะ
ทั้งหมดนี้ 10,000 บาทครับ
ฮะทำไมมันแพงขนาดนี้เนี่ยหูฉลามฉันก็ยังไม่ได้กินเลยเนี่ยกินแค่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ย คนละ100เองฉันว่าเดี๋ยวเพื่อนฉันก็มากินร้านนี้อีกงั้นคุณก็ไปเก็บเงินกับเธอนะ
อืมครับครับนั่นก็ได้ครับ
โทษทีพอดีคุยโทรศัพท์นานไปหน่อยอะไปหาที่ชาร์จก็ไม่มีแบตหมดแล้วด้วยเนี่ย
เอ้าเธอยังไม่กลับเหรอฉันนึกว่าเธอกลับไปแล้วนี่
ใช่ฉันอะยังไม่ได้ไปไหนแค่คุยโทรศัพท์จนแบตหมดเฉยๆอะ นี่อายกินเสร็จแล้วเหรองั้นเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ให้นะ
อ๋อฉันจ่ายไปแล้วแหละ
เอ้าไหนบอกว่าช่วงนี้ลำบากไม่ค่อยมีเงินไม่ใช่หรอแล้วเอาเงินที่ไหนมาจ่ายอะ
เออคือว่าฉัน
ฉันอะคบเพื่อนไม่ผิดจริงๆเลย เราไปกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคุณกรรมกร
มีอะไรเหรอคะ
เขาอะเช็คบิลแล้วแต่จ่ายแค่ส่วนของตัวเองส่วนของคุณอะยังไม่ได้จ่ายสักบาทเลยครับ
เชอริลินฟังฉันอธิบายก่อน
ไม่ต้องอธิบายหรอกเงินแค่เนี้ยมันก็สามารถพิสูจน์นิสัยคนได้มันก็คุ้มที่จะจ่าย พี่คะของหนูเท่าไหร่เหรอคะ
ของคุณทั้งหมด 9,950 บาทครับ
ฮะ 9,000
ตกลงจะจ่ายหรือไม่จ่ายครับ
จ่ายค่ะจ่ายค่ะ เฮ้ยพี่แชมป์
ฮะ
Run.